สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้ก็พามาดูการวางคานทับหลังนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเหล็กกล่องที่เราจะใช้ในการวาง บน กำแพงนะคะกำแพงดิน ตอนนี้ก็กำลังก่อ เตรียมจะวางแล้วนะคะ อันนี้เป็น หน้าต่างกับประตูด้านหน้า เราก็จะใช้ เหล็ก ท่อนเดียวเลยยาวๆ เพราะว่า ตัว ด้านบน อยู่ในระยะที่เท่ากันนะคะ ตรงนี้นะคะหลังจากที่เราวางไปแล้ว เราก็ เช็คระดับนิดนึงนะคะเช็คระยะ ให้มันอยู่ระหว่างกลางพอดีแล้วก็ใช้ตัว ก้อนดิน วางทับไปบนคานได้เลยแล้วก็เอา ดินก่อ กับ รอง ด้านล่างแล้วก็ใช้ก้อนอิฐดินวางไปได้เลย ที่เห็นนี้นะคะก็คือเรา หลังจากที่เราวางคานแล้วอ่ะเราก็ต้องรอให้แห้งก่อนให้ดินที่ อุ้มคานเอาไว้อ่ะแห้งสนิทก่อนนะคะเราถึงจะมาก่ออิฐด้านบนคานอีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะคะเราก็ เอาดิน โปะเข้าไป ให้แน่นนะคะเราก็จะใช้อุ้งมือในการดัน
ช่างกำลังก่อ ห้องนอนครับก่อ ทับ ก่อบนคานทับหลัง บรรจงมากครับ วันหยุดเป็นช่างบ้านดินครับ วันธรรมดาเป็นเชฟทำขนม
และในส่วนของหน้าต่างนะคะ เราจะมีไม้สำหรับค้ำตรงกลาง เพราะว่าหน้าต่างของเราค่อนข้างจะแบบกว้างนะคะ ก็เลยค้ำตรงกลางเอาไว้เพื่อให้ช่วยรับน้ำหนักดินตอนที่ดินยังไม่แห้ง แล้วก็หลังจากที่ดินแห้งแล้ว แล้วเราใส่ไปพร้อมที่จะใส่หน้าต่างแล้วอะเราถึงเอาไม้ค้ำตัวนี้ออก และอันนี้ก็เป็นการก่อชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะก็ต้องลาไปเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาต่อกันด้วยเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ